อันนี้ก็เป็นลูกค้าเทสค่ะ ระบบเลี้ยว คอลากนะคะ สังเกตของอู่ช่างบอย คอลากจะบ่ขัดคอ จะบ่ขัดล้อรถไถนะคะ บ่ขัดคอลาก สวยๆ ไปเลยจ้า เอามาใส่กับ M62 จ้า คูโบต้า 62 แรง ตัว M สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้า มื้อนี้อู่ช่างบอยพา FC มาเที่ยวอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีจ้าลูกค้า สั่งพ่วงเป็นตัวรุ่นบ่ดัมค่ะ เพลา 6 ล้อค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่ 2 เมตรจ้า ยาวอยู่ที่ 3 เมตร 80 จ้า และก็สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง อันนี้ก็เปิดได้สามด้านเลยจ้า คันนี้เป็นกระทะขอบ 15 เป็นยาง 750 จ้า เป็นเพลา 6 ล้อ 110 แรงค่ะลูกค้า อยากได้ความยาวที่ 3 เมตร 80 จ้า คันนี้สามารถบรรทุกมันสำปะหลังได้ประมาณเที่ยวละ 5 ถึง 6 ตันต่อเที่ยวจ้า เอามาใส่กับรถไถยี่ห้อคูโบต้า M62 จ้า หรือว่า 62 แรง ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวอ่อนจ้า ด้านในเป็นกระบะสีส้ม ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถสอบถามช่างบอยได้จ้า คันนี้จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้า 5 เป็นโตคัสซีนะจ้า โตตรงช่วงล่างจะเป็นรางน้ำทั้งคันเลยนะจ้า แข็งแรงแน่นอนจ้า ถ้าเกิดสั่งกับอู่ช่างบอย อันนี้นะคะ จะมีหมวก มีบันได มีกล่องเครื่องมือแถมให้ไปทุกคันจ้า เดี๋ยวพามาเบิ่งชมด้านท้าย อันนี้เป็นรุ่นบ่ดัมด้วยค่ะ จะติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้นำ อันนี้เป็นด้านท้ายของรุ่นบ่ดัมเด้อจ้า คันนี้เป็นรุ่นไม่ดัมเพลา 6 ล้อ คัสซีรางน้ำหน้า 5 นี่ค่ะ เบอร์โทรช่างบอยเด้อจ้า 0623417441 จ้า อู่ช่างบอยตั้งอยู่บ้านโนนเจริญค่ะ ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า เดี๋ยวจะมารีวิวด้านข้างให้เบิ่งนะจ้า ของอู่ช่างบอยอ่ะ ด้านราวด้านบนก็สามารถถอดออกได้ทุกคันนะจ้า ถอดได้ตามนั้นเลย แล้วก็จะมีน็อตหมุนพร้อมเพื่อที่จะว่ากันเสียงดัง แล้วก็กันมันกระเด็นหลุดออกจ้า ด้านข้างก็เปิดได้ตามคลิปเลยนะจ้า คันนี้ด้านในเป็นกระบะสีส้มนะจ้า ด้านนอกเป็นสีเขียวอ่อนหรือว่าเขียวตอง นี่ค่ะ รุ่นบ่ดัมฝาท้ายจะเปิดลงด้านล่างแบบนี้ล่ะจ้า คันนี้ก็ใส่มันได้ประมาณ 5 ถึง 6 ตันต่อเที่ยวอยู่ค่ะ เพราะมันยาว 3 เมตร 80 ค่ะ ไซส์นี้คือลูกค้าแจ้งเองนะคะ อยากได้ยาว 3 เมตร 80 เดี๋ยวจะพามาเบิ่งช่วงล่างแน่นๆนะจ้า คันนี้เป็นเหล็กรางน้ำหน้า 5 เป็นตัวคัสซีค่ะ ดามให้ซับให้แข็งๆแน่นอนจ้า ตามคลิปเลยเด้อนี่ค่ะ เชื่อมเต็มแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นรางน้ำหน้า 5 นะ แข็งแรงแน่นอนนะ ตรงข้อรางนี่ก็จะเป็นตาไก่ของฟอร์ดเบอร์ใหญ่สุดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพลาตัน 2 นิ้ว อันนี้ก็กอดด้วยป่องอ้อย แล้วก็เชื่อมเต็มให้ ขาตั้งก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เกลียวปรับ นี่ค่ะช่วงล่าง อันนี้ก็จะเป็นตัวตรงบ่ ตัวตรงก็จะใส่เป็นเหล็กรางน้ำนะจ้ะ ทุกเส้นเลยนะ ข้างล่างนี่แข็งแรงแน่นอนจ้ะ รุ่นเพลา6ล้อของช่างบอย นี่ก็กล่องเครื่องมือจ้า มีแนวล็อกนี่ให้พร้อม หูกระต่าย ลูกค้าก็ซื้อกุญแจใส่นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า เดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปให้นำ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าเด้อค่ะ ก็จะมีเจาะช่องไว้ให้ข้างบนนะคะ ตรงนั้น ตรงนี้ ด้านบนนี่ปุ๊บนี่ ไว้ถ้ามองข้างหลัง แล้วก็หมวกข้างบนก็วางของได้ คนก็นั่งได้เด้อจ้า ราวล่างนี่ก็เหยียบปีนได้เด้อจ้า บันไดนี่ก็ลงซ้ายขวาได้ค่ะ จะลงฝั่งใดก็ได้ รับน้ำหนักได้เป็น 100 กิโลพู้นละจ้า นี่ค่ะ คันนี้ก็เดี๋ยวเบิ่งด้านข้างยาวๆ คันนี้มันก็จะยาวเต็มกล่องจักหน่อย ยาวอยู่ 3 เมตร 80 เด้อจ้า ช่างบอยบอกว่าเวลาเอามาใส่กับรถไถนี่ค่ะ หัวมันสิบ่สักลง แล้วก็มันสิบ่ติด แล้วก็ออกไฮ่ง่ายเด้อจ้า